ขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้เราจะเริ่มงานปั้นกันแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะคะหนึ่งเลยค่ะ กระดาษขาวเทาที่เราตัดเป็นรูปหน้ากากไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ2นะคะ เชือกฟางนะคะ แล้วก็ ตัวที่เราใช้สำหรับแขวนนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะถ้านักเรียนไม่มีนักเรียนใช้ หูจับกระป๋องโค้กอะค่ะที่ใช้สำหรับเปิดกระป๋องโค้กได้นะคะ แล้วเราก็วัดขนาดของหน้ากากนะคะให้พอดีนะคะ หน้ากากตรงนี้นะคะต้องมีความยาวพอดีกับ เชือกฟางนะคะ แล้วก็ตัวที่ใช้สำหรับล็อกนะคะ ไอตัวล็อกนี้นะคะใช้ใส่เฉพาะข้างบนอย่างเดียวก็ได้ อันนี้คุณครูต้องการให้มันมีความคงทนก็เลยใส่ไป2อันนะคะ ใส่อันเดียวก็ได้นะคะอันนี้นะคะ เอาไว้สำหรับแขวนนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงกาวกันค่ะ ลงกาวลงไปในไหน ลงไปในกระดาษขาวเทานะคะเดี๋ยวดูนะคะ ลงกาวทำไม ลงกาวเพื่อให้ยึดแน่นขึ้นนะคะ ไม่ต้องมากค่ะตรงนี้นะคะ กาวเนี่ยใส่ไม่ต้องมากนะคะ เพื่อความแน่นนะคะ คุณครูก็จะใช้กาวนี่นะคะ ลงไปก่อนนะคะในอันแรกช่วงแรกนะคะ เพื่อให้มันมีความแน่นนะคะ เหนียวแล้วก็แน่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากใส่กาวลงไปแล้วนะคะ ให้เอากระดาษนะคะ อันนี้คือกระดาษนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ กระดาษอันนี้นะคะ จะปั้นเราจะผสมด้วยกาวนะคะ ใช้กาวกับกระดาษเนี่ยในปริมาณที่พอเหมาะ นักเรียนต้องทดลองนวดดูนะคะ ถ้านักเรียนนวดแล้วนะคะ สามารถจะปั้นได้ นักเรียนปั้นได้เป็นก้อนแบบนี้นี่คือใช้ได้นะคะต่อไปเราก็จะมารองนะคะ เอากระดาษนี้นะคะ รองไว้บนกาวเลยค่ะ อันนี้ทำไปเล็กน้อยก่อนนะคะ รองกาวนิดเดียวเพื่อที่เราจะเอาเชือกฟางนะคะ ที่เราผูกกับห่วงเอาไว้เมื่อกี้นะคะ เอามารองต่อนะคะนักเรียนดูไว้นะคะ และเพื่อความคงทนเดี๋ยวเราจะใส่กาวลงไปอีกนิดนึงนะคะ ให้มันมีความคงทน ให้มันเหนียวแล้วก็คงทนด้วยนะคะใส่กาวเข้าไปอีกนิดเดียว ไม่ต้องเยอะค่ะ เพื่อให้ มันยึดติดกับตัวเชือกฟางนะคะ ใส่กาวไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะตรงนี้นะคะ นักเรียนสามารถประยุกต์ได้นะคะ ดูได้ดูแล้วก็ทำไปเรื่อยๆได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็เอาเชือกฟางพร้อมกับห่วงตรงนี้นะคะ มาวางลงไป ตรงนี้เอาไว้ทำไว้ทำไม ต้องขอบอกเลยนะคะ ที่เราใส่เชือกฟางนี้เข้าไปเพื่อที่จะยึดให้ตัวหน้ากากเนี้ยค่ะ สามารถจะเอามาติดข้างฝาได้นะคะ เวลาเราใช้งานจริงนะคะ นักเรียนจะได้เอามาประดับตกแต่งบ้านได้นะคะ แล้วก็ทากาวลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อยึดนะคะ เราใส่กาว ถ้าใส่กาวเยอะไปนะคะ มันจะมีข้อเสียคือแห้งช้าเท่านั้นเอง มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ นักเรียนดูแล้วว่าสามารถจะยึดติดได้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นักเรียนก็นำดินที่ นำกระดาษนะคะ กระดาษที่เราเตรียมไว้นะคะ ตอนนี้คือเอามาปิดทับเลยค่ะ ให้ได้ ขนาดที่เท่ากันเลยนะคะ เท่ากับกระดาษที่เราตัดเอาไว้นะคะ ขั้นตอนนี้ใส่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ ตกแต่งให้สวยงาม แล้วก็ความหนานะคะ อย่างน้อยนะคะ ประมาณ1เซนติเมตรนะคะ แต่คุณครูจะใช้ ความสูงตรงนี้นะคะ เป็นลักษณะของ นูนสูงนะคะ ก็คือมีความโค้งนะคะ นะมีความโค้ง ของหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราลงกระดาษเสร็จหมดนะคะ ทั้งทุกจุดแล้วนะคะ เราก็ค่อยใช้อุปกรณ์ที่ใช้ในการปั้นนะคะ มาตกแต่ง เพิ่มความนูน เพิ่มความลึก เพิ่มความโค้งของหน้านะคะ ของคิ้ว ของปาก ของตานะคะ ตรงนี้นักเรียนก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ทำให้ขนาดพอดีนะคะ เป็นลักษณะเหมือนครึ่งหน้าค่ะ เราจะทำงานนูนสูงให้ออกมาเป็นลักษณะของงานครึ่งหน้านะคะ เหมือนกับเราตัดหน้าคนออกมาครึ่งหนึ่งอะค่ะ นักเรียนก็จะได้ ตัวหน้ากากนะคะ ตัวหน้ากากนี้เป็นลักษณะโค้งครึ่งวงกลมนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเสริมในส่วนที่เป็นหน้า เป็นหน้าผาก เป็นแก้ม เป็นจมูก แล้วก็เป็นตาเพิ่มเติมนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ทำไม่นานค่ะ นักเรียนก็เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งกันคราวหลังนะคะ นักเรียนเห็นว่าเวลาเราทำเนี่ย นะคะ เราทำไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ ขั้นตอนการตกแต่งจะอยู่หลังจากนี้นะคะ ขั้นตอนนี้คือลงแป้งลงดินกระดาษนี้ไปก่อนนะคะ กระดาษชุดนี้ที่เราผสมกาวไว้แล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะลงให้พอดีนะคะกับ ส่วนที่เราตัดออกมานะคะ ที่เป็นกระดาษขาวเทานะคะ ให้มันพอดีกันเลยนะคะ ให้เป็นลักษณะของโค้งนะคะ ให้มีความโค้ง นะคะ ขั้นตอนการตกแต่งเดี๋ยวเราจะใช้อุปกรณ์นะคะ ที่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการปั้นนะคะ มาตกแต่งอีกที อันนี้เราขึ้นรูปก่อนนะคะ ขึ้นรูปให้เป็นรูปร่างนะคะ รูปร่างของหน้ากากนะคะ ที่คุณครูทำไปแล้วส่วนนี้ก็คือส่วนหน้านะคะ ขั้นต่อไปนะคะ เราจะทำหูค่ะ อันนี้ใส่หูเข้าไปนะคะ ส่วนหูเนี่ย มันจะมีความลึกนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องใส่เยอะก่อนนะคะ แล้วค่อยเสริมค่อยเพิ่มไปทีหลังนะคะ อันนี้คุณครูทำให้ได้ขนาดตามที่เราได้ทำเอาไว้นะคะ ก็คือที่เราวาดเอาไว้นะคะ ให้มันพอดี แล้วก็ให้เป็นลักษณะของโค้งครึ่งวงกลมนะคะ ลักษณะโค้งจะเป็นครึ่งภาพนะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างของการทำหูนะคะ มันจะง่ายตรงไหน ง่ายตรงที่ว่าเราทำให้พอดีนะคะ เพราะว่าเราเตรียมบล็อกไว้แล้วนะคะ ที่เป็นกระดาษขาวเทาเนี่ย พอเราใส่พอดีนะคะ มันก็จะกลายมาเป็นรูปหูเลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรื่องของการทำ มีการลดการเพิ่มนะคะ เพื่อให้งานเนี่ยออกมาเป็นงานปั้นที่มีลักษณะที่เราเรียกว่างานปั้นนูนสูง แล้วก็มีลักษณะหูคล้ายเหมือนจริงนะคะอันนี้นักเรียนสามารถจะทำไปเรื่อยๆได้ กระดาษเนี่ยมันมีข้อดีเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นกระดาษที่เราผสมกาวใช่ไหมคะ มันก็จะมีความยืดหยุ่นนะคะ นักเรียน สามารถจะทำงานได้เรื่อยๆ แล้วมันก็จะแห้งช้านะคะ การแห้งช้านะคะ มันก็มีข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียคือนักเรียนเนี่ยจะต้องมาทำงานมาตากใช้เวลาในการตากนะคะ แต่ข้อดีคือเราสามารถจะขยับภาพนะคะ หรือรูปเนี่ย ให้ได้ขนาดที่เราต้องการนะคะ บางทีเราทำไปแล้วนะคะ เราเห็นว่ายังไม่สวย เราสามารถจะมาตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้คุณครูเสริมนะคะ เสริมให้ได้ขนาดเท่ากันเลยค่ะ กับ บล็อกที่เราทำไว้นะคะ หรือกระดาษขาวเทานะคะ นี่คือ หน้าของหน้ากากนะคะ ก่อนที่เราจะมาใส่หน้าใส่ตานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นต่อไปนะคะ